ครับผมกระทาสายลุยครับผมนี่เบิ่งไก่คือเก่าครับผมบักเขียวครับผมมื้อนี้จะออกเดินทางเนาะครับเนาะ ไปกรุงเทพครับผมไปกรุงเทพมื้อนี้ ครับผมนี่สามตัวครับผม ไปเบิ่งตัวทางหลังครับผม อันนี้ตัวแจครับผม ยังอยู่ครับตัวแจนี่ ผม ตัวนี้มาใหม่ครับผมสั่งมาใหม่ครับเอามาเฮ็ดเพาะพันธุ์ครับผม ผสมกับเมจุกนะครับ แม่สั่งมาใหม่นะครับ สั่งมาใหม่ครับ นี่ เกือบเป็นสาวแล้วครับยังไม่ทันผสมครับที่มาผสมกับ เจ้าเจนะครับเนาะ ผม ประมาณลีลานะครับเนาะตัวแม่ครับผม ลีลาตบครับผม ลูกค้าบอกว่า เติมเบอร์แข่งครับผมผมก็เลยจัดให้ครับ ตัวนี้ นี่ครับ เอาเบอร์แข่งมาใส่กับแม่นี่ครับผม มาลีลา ลีลาตบ ครับเอามาสี่ตัวนะครับเนาะ นี่ครับออกเดินทางมื้อนี้ครับผม เหลืองหางสั้นครับผม ฝากติดตามนะครับเนาะผลงานจะเป็นจังไดไปกรุงเทพครับผม ตัวเหลืองอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับตัวเหลืองนี่ตัวหนึ่งครับผม มื้อนี้ครับเดินทาง เดี๋ยวท่านอาจารย์จะมารับนะครับเนาะ เหลืองนะครับเนาะ งามครับ สั่งมาใหม่ครับผมนี่ บักเข่านะครับเนาะ มาผสมกับ นี่ตัวแม่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เช็คเช็คบ้างแล้วครับผม ลีลานะครับเนาะ ลีลา เขาไปปุ๊บเขาเขาไปปุ๊บ ลบออกตบครับผม ลีลาตบลีลาตบครับผม ครับผมก็ฝากติดตามเบิ่งลูกมันนะครับเนาะ กับลูกแม่นี่ครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้นะครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ